ឆៅឆៅចុះអត់មានរាយការណ៍ប្រាប់គេមកចេះ ចេះ
อย่าชี้หน้า ชี้หน้า เมาอยู่ไหม พี่เมาอยู่ไหมผมจะได้คุยได้ทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ ទៅប្រាប់គ្នា
อย่าชี้หน้า
ថ្ងៃក្រោយ មិនឃើញមកពៀនចេះទៀតទេ មកមុន មកទៅរាយការណ៍ប្រាប់មានមកឆៅឆៅចេះទេ
ชี้หน้า พูดอะไร ว่าวันหลังอย่ามาแบบนี้
មកមក ទីហៃ រายงาน
อืม บอกก็ด้วยอย่า
คนไทยเห็นแล้วก็โอ้โหเดือดนะครับคอมเมนต์กันเต็มโลกโซเชียลเลยครับคลิปนี้เป็นคลิปการประจันหน้าเผชิญหน้ากันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชานะครับเรื่องของเรื่องคือที่ดินตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นที่ดินที่ทำ เอ็ม โอ ยู ทำสัญญาร่วมกันว่าต้องไม่มีฝ่ายไหนเข้าไปใช้ประโยชน์ ปรากฏว่ามีการสร้างเพิงพักการเกษตรขึ้นและไปผูกเปนอน ทหารกัมพูชาทำแบบนี้ในพื้นที่ เอ็ม โอ ยู ครับทหารไทยเข้าไปเตือนถูกชี้หน้าด่า นะครับถูกชี้หน้าด่านะครับแล้วทหารไทยก็เลยบอกว่าอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้ามีการคือโต้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะระอุดุเดือดพอสมควรเหมือนกัน คือในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์คลิปนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับหลายคนก็เรียกร้องบอกว่าทางกองทัพไทยเนี่ยนะครับจะต้องมี action อะไรออกมาเป็นพิเศษไหม เพราะว่าเออในคลิปเนี่ยหลายคนก็บอกเอ๊ะทหารไทยเข้าไปหาเรื่องเขาหรือเปล่าจริงๆแล้วเขาเข้าไปแจ้งเตือนตามหน้าที่นะครับให้ไปรื้อถอนเปลที่มีการมาผูกบนพื้นที่ ที่จะต้องไม่มีใครเข้าไปถือสิทธิ์หรือว่าเข้าไปลุกล้ำนะครับและในคลิปเนี่ยทหารไทยก็ยังบอกว่าคุณน่ะลุกล้ำพื้นที่ของประเทศไทย ประเทศไทยทำหนังสือท้วงไปแล้วขอให้คุณไปรื้อนะสิ่งที่คุณปลูกสร้างไว้ออกซะ ลองไปดูคลิปครับ
ឆៅឆៅចុះអត់មានរាយការណ៍ប្រាប់គេមក ចេះចេះ
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
ហ៎
พี่เมาอยู่ไหม อืม อย่าไปชี้หน้า
ពីមក មក
พี่เมาอยู่ไหมผมจะได้คุยได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิง ที่คุณทำแหละท้ายแปลงเกษตรเนี่ยอย่าลุกล้ำเข้าไปอีกนะครับ
តែចូលមកផុត ដងសិច ទ័រនោះទៀតត្រូវហើយណាអត់មាន ចេះទេណា
ให้ไปรื้อออก เออใครทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ទៅ ប្រាប់គ្នា
อย่าชี้หน้า
ហើយក្រោយ អត់មានឃើញមកពៀនចេះទៀតទេណា
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
មកមុនមក ទៅរាយការណ៍ ប្រាប់មានមកឆៅឆៅចេះទេ
อืมพูดอะไร
พูดอะไรวะ
ว่าวันหลังอย่ามาแบบนี้
มามาที่ให้รายงาน
อืม บอกก็ด้วยอย่าชี้หน้า
มายังไง
คุยกันดี
វាគ្មានហ្វៃទេ
ប្រាប់ថាមកឲ្យតំណងមកមុន
ហើយបងបងនិយាយចឹងមកវាមកចេះវាដែរប្រាប់
ๆอืม
មកលើក្រោយមកតាំង មកទៀត
ว่าว่า
เขาแค่มามาที่ให้รายงานเขาก่อน
บอกมาเลยพูดมาเลย เออ
ที่ ឯង
มันไม่ได้ลุกลานพวก พวกคุณน่ะลุกลานที่นี่ลุกลานประเทศไทยแล้วก็มาตีต่างเป็นของคุณ เดี๋ยว ตอนนี้ไทยประท้วงไปแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้รื้อออก ตรงนั้น เพิงพักแปลงเกษตรให้รื้อออก ย้ายแปลงแล้วอย่าไปแขวนเปนอนอีกนะครับ นะครับใครไปแขวนเปให้รื้อออก
អត់ទេ ឯង ចេះទេ
ទុកឲ្យមេដោះស្រាយទុកឲ្យមេ
ប្រាប់ថា មេដោះស្រាយរ
ជុំ និយាយតែប៉ុណ្្នឹងបានហើយនិយាយខ្មែរ
อ่ะ
បាញ់និយាយថៃដាក់ជាមួយ
โอเคคง อันนี้อย่าไปซีเรียสนะวันนั้นซีเรียสมากเลย นะ
เออไม่พูดจา
หนุ่มบอกไม่ต้องซีเรียสเครียดขนาดนั้น
ก็ไม่พูดเขมรเหมือนกัน
เออ โอเคคง แค่นี้
ទៅទៅវិញនាំគ្នាទៅអត់មាន អក ទេទៅពួកយើងនៅតាមព្រំដែនដូចគ្នាថ្នាក់ដឹកនាំគេអ្នកចាត់ចែងខាងលើទៅ បានអីទេ แปลว่าอะไร
แดดมันร้อน
តែចង់និយាយវិស័យក៏ដោយតែពួកអញមើលអត់ចេះខ្លាចទេទេវើយណាទៅ
แปดพันบาท
ទៅទៅលោកគ្នាទៅ
หลังจากที่คลิปมีการเผยแพร่ออกไปเต็มโลกโซเชียลนะครับและคนไทยหลายคนเห็นก็ไม่สบายใจอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยพูดกันอย่างตรงๆนะครับแม้ว่าในฝ่ายของทาง รัฐบาลเองรัฐมนตรีกลาโหมอย่างคุณภูมิธรรมเองนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆจะออกมาให้ความมั่นใจแล้วก็ เออดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรสถานการณ์ปกติดีดูรักกันดีแต่ในพื้นที่นะครับบริเวณจุดเปราะบางหลายจุดตั้งแต่ปราสาทตาเมือนธมนะมาจนถึงศาลาตรีมุขที่ถูกเผา แล้วก็ล่าสุดนี้การเผชิญหน้ากันของทหารสองประเทศมาที่มีการลุกล้ำพื้นที่ เอ็ม โอ ยู นะครับมีการไปสร้างเพิงพักการเกษตรผูกเปลนอนทางฝั่งกัมพูชานะครับก็คือไม่รักษากฎกติกา ล่าสุดครับพลตรีวินไทยสุวารีนะครับโฆษกของกองทัพบกนะครับก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงคลิปที่เป็นประเด็น เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาบริเวณพื้นที่ชายแดนบ้านคลองแผงตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับตรงข้ามกับบ้านบันเตียเมียนลิศตำบลโคกละเมียดอำเภอทมพวกจังหวัดบันเตียเมียน บันเตียเมียนเจย เนื่องจากหน่วยเฉพาะกิจตาพระยานะครับทำการลาดตระเวนพื้นที่และไปพบว่าทหารกัมพูชาเข้าไปผูกเปลและสร้างเพิงพักอยู่ท้ายแปลงการเกษตรซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีข้อตกลงร่วมกันไว้ว่าห้ามเข้าไปใช้ประโยชน์อย่างเด็ดขาด ทางทหารไทยเนี่ยนะครับจึงได้เดินทางเข้าไปพูดคุยและทักท้วงกับกำทหารกัมพูชาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณจุดตรวจการ โดยทหารไทยขอความร่วมมือไม่ให้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าว และขอให้รื้อถอนเพิงพักที่ทหารกัมพูชาได้สร้างไว้บริเวณท้ายแปลงการเกษตรใกล้หลักเขตแดนที่ สามสิบหก ออกซะ ขณะที่ในปัจจุบันนะครับหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาเนี่ยมีการดำเนินการทำหนังสือประท้วงต่อฝ่ายกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวไปแล้วด้วย ขณะที่มีรายงานข่าวเพิ่มเติมจากกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ การเข้าไปพูดคุยของเจ้าหน้าที่ทหารไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาหยุดการเข้าไปผูกเปลในลักษณะเฝ้าตรวจ และเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตาม mou สี่สิบสาม และให้ทำการรื้อถอนเพิงพักที่สร้างอยู่บริเวณท้ายแปลงการเกษตร ใกล้พื้นที่หลักเขตแดนที่สามสิบหก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ตาม mou สี่สิบสาม รวมไปถึงมีการเคยแจ้งให้กัมพูชาเนี่ยทราบแล้วหลายครั้งก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแต่ก็ยังพบการละเมิดจากฝ่ายกัมพูชา ปัจจุบันเนี่ยนะครับชุดเฉพาะกิจ ของตาพระยาเนี่ยมีการทำหนังสือไปยังสนปทกทัพภาคหนึ่งเพื่อให้ทำการประท้วงฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว สำหรับเหตุการณ์ในคลิปนะครับการแสดงออกของทหารกัมพูชา ก็คือเขาไม่พอใจนะที่ทหารไทยฝ่ายไทยเราเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งหรือทำหนังสือส่งมาก่อนว่าจะมีการพบปะหารือหรือทำการใดๆในพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็เท็จจริงในวันดังกล่าวนะครับฝ่ายไทยเนี่ยคือเขามีการลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ แล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยทหารกัมพูชาเนี่ยเข้าไปผูกเปลและอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจึงมีการแจ้งให้กับทหารฝ่ายกัมพูชาทราบ ขณะที่ เออเพจเชียร์ลุงนะครับได้มีการโพสต์ถึงประเด็นนี้เหมือนกัน โดยมีการระบุบอกว่าชายแดนส่อเดือดทหารเขมรรุกล้ำอธิปไตยแอบเข้ามาก่อสร้างเพิงท้ายแปลงผักลุกล้ำพื้นที่ประเทศไทยทหารไทยทราบเรื่องเร่งเข้าไปเจรจาเจอทหารเขมรทำตัวกร่างเสียงดังชี้หน้าโวยวาย ด้านทหารไทยทั้งสุภาพและมืออาชีพเจรจาด้วยชั้นเชิงพร้อมสอนมารยาททหารเขมรตลอดเวลาอย่าชี้หน้าให้พูดคุยกันดีๆพร้อมทั้งเรียกร้องขอคุยกับผู้ที่มีอำนาจในการเจรจาได้ไม่คุยกับระดับล่างจนการเจรจาผ่านสำเร็จไปได้ด้วยดี ในขณะที่ทหารกล้าเฝ้าปกป้องผืนแผ่นดินไทยที่ชายแดนด้วยความยากลำบาก แต่ในสภาผู้แทนราษฎรกลับสาดโคลนกันด้วยน้ำลายแสดงละครปาหีอภิปรายกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องซึ่งแทบจะไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรเลย รวมไปถึงเมื่อวันสองวันก่อนที่ผ่านมานะครับตัวของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง มีการลงพื้นที่ปฏิบัติการมรกตปฏิบัติการภารกิจในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เป็นประธานในพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณนักรบกล้าในพื้นที่ช่องบกและมีการถวายพระพุทธรูปปางทรงเครื่องจักรพรรดิและพระพุทธรูปปางสมาธิณฐานปฏิบัติการมรกต จากนั้นก็ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติภารกิจและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่ฐานปฏิบัติการเนินห้าร้อย ก็เขาบอกว่ากำลังพลมีขวัญและกำลังใจที่ดี นี่เป็นปัญหาระหว่างชายแดนที่ยังคงส่อจะยืดเยื้อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนคงต้องรอฟังผลการเจรจาการประชุมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นว่าทางฝั่งไทยเนี่ยนะครับจะเจรจากับกัมพูชาได้ไหมสงสารทหารที่ทำงานหน้างานจริงครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ